การทำฮัจญ์คือกระบวนการพัฒนาจิตวิญญาณและขัดเกลาจิตใจเนื่องจากเป็นสนามฝึกขนาดย่อมสำหรับมุสลิมเพื่อฝึกตัวเก่าคือเป็นคนที่มีคุณภาพเข้มแข็งทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายเพื่อให้เป็นผู้ที่มีพลดอนภาพมีความเกื้อกูลเอื้ออาทรมีความเสมอภาคและเรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นและสังคมโดยผ่านกระบวนการการทดสอบ ท่ามกลางขั้นตอนและเงื่อนไขต่างๆมากมายตั้งแต่เริ่มกระทั่งจนจบโดยผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ต่างมีอุดมการณ์ร่วมกันและมีเป้าหมายเดียวกันซึ่งศาสนกิจข้อนี้เป็นหน้าที่สำหรับมุสลิมทั้งชายหญิงทุกคนที่มีความสามารถในด้านร่างกายทรัพย์สินและการเดินทางที่ครั้งหนึ่งในชีวิตควรจะต้องเดินทางไปสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่จัดอบรมโครงการเปิดฟ้าฮัจญ์อบรมผู้ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ผู้ที่สนใจทั่วไปโดยมีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นมุสลิมและผู้ที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ปีนี้มีผู้ประกอบพิธีฮัจญ์และผู้ร่วมสนใจจำนวน สี่สิบ ท่านนายยงยุทธ ยานะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้มากล่าวเปิดงาน
ท่านต้องขอบคุณหลายๆชั้นเลยครับ กับคนที่มีใจอยากจะมาให้พวกท่านได้รับความรู้นะครับ ผมว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ พวกเรารู้แล้วว่าอัลลอฮ์ให้โอกาสอย่างนี้ก็จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะครับ ท่านทำโดยความตั้งใจ ทำไม่ได้ทำให้พวกเราเห็น ทำให้อัลลอฮ์เห็น อันนี้ผมต้องขอบคุณนายน้ำใจของคุณหนุ่ม ผมสังเกตดูว่าหลังๆมาเนี่ยหลายคนเข้ามาถึงเชียงใหม่ ไม่แวะแถวสุเหร่าแล้วเข้ามาที่คุณหนุ่ม ทำไมเข้ามาที่คุณหนุ่มครับ ไม่ใช่ที่คุณหนุ่มรวยนะ ที่คุณหนุ่มนะเดี๋ยวนี้ถึงเขาผอมแล้วแต่ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิม นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์อันนี้ขอชมเชยครับ ต่อหน้าประธานที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาต่อหน้าท่านอาจารย์ผมพูดปลดไม่ได้นะขออัลลอฮ์นะครับ ทรงโปรดกรุณาให้ผู้จัด นะครับ ได้รับการตอบแทน ขอให้อัลลอฮ์โปรดให้ผู้ที่ได้ไปทำฮัจญ์นะครับ พวกท่านได้รับสมความปรารถนาของพวกท่านทุกประการ สมบูรณ์ทุกประการครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกท่าน ที่วันนี้อัลลอฮ์ได้เชิญท่านไปยังบ้านของพระองค์ ท่านที่ได้ไปฮัจญ์ปีนี้นะครับ ทุกท่านเมื่อท่านเริ่มตั้งเจตนาเนียดว่า ปีนี้ฉันไปทำฮัจญ์อินชาอัลลอฮ์ ท่านคือตุยูฟุรเราะห์มาน ท่านคือบ่าวของพระผู้ทรงกรุณาเมตตา เป็นบ่าวเป็นแขกเป็นแขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อัลฮุจญาจ วัลอุมมาร วิฟดุลลอฮิอัซซะวะญัล อินดะเอาฮุม อินดะเอาฮู อะญาบะฮุม อินิสตัฆฟิรูฮุ ฆอฟรละฮุม ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราท่านได้กล่าว บอกพวกเราได้รับทราบถึง เกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของผู้ที่ไปทำฮัจญ์ ท่านบอกว่าคนที่ไปทำฮัจญ์อัลฮุญญาต แล้วก็คนที่ไปทำอุมเราะห์ วิฟตุลลอฮ์อัซวะญัล เขาคืออคันตุกะ แขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จำให้ดีนะครับ วันนี้ท่านไม่ใช่ธรรมดา ท่านคือแขกของอัลลอฮ์ ท่านคือแขกของพระผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาปราณี อัลลอฮ์ อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่ อัลลอฮ์ทรงเกรียงไกร อัลลอฮ์กำลังเปิดบ้านของพระองค์ต้อนรับพวกท่านทั้งหลาย รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกหะดีษนี้ต่อไปว่า อินดะเอาตะฮู อินดะเอาฮู อะญาบะฮุม อินิสตัฆฟะรูฮุ รอฟกอฟรละฮุม หากแขกของอัลลอฮ์ผู้ใดที่เขา วิงวอนดุอาขอต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตอบรับทันที หากเขาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้อภัยทันที ท่านกำลังได้รับสิทธิพิเศษสองอย่างวันนี้ พวกเราวันนี้ที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์นะไม่มีสิทธินี้นะครับ เราขอดุอาอัลลอฮ์จะรับหรือเปล่ายังไม่รู้ เราขออิสติฆฟาร์ต่อพระองค์อัลลอฮ์จะรับการอิสติฆฟาร์การขออภัยโทษเราหรือเปล่ายังไม่รู้ แต่มีหน้าที่เป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องขอ แต่ท่านได้รับสิทธิ์อันนี้ทันทีเมื่อท่าน เริ่มตั้งใจเจตนาว่าฉันไปทำฮัจญ์ ท่านเป็นวิฟดุลลอฮ์เป็น แขกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รับสิทธิ์สองอันนี้ทันที ถ้าหากท่านอยู่ในระหว่างการฮัจญ์ ท่านขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตอบรับทันที อัลลอฮ์ใช้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินดะเอาฮุอะญาบะฮุม หากเขาขออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตอบดุอาของเขาทันที ไม่ต้องรอ
นะครับสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ต้องขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตอบแทนท่านอิหม่ามมุสตาฟานะครับผู้ทรงคุณวุฒิสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนนะครับท่านประธานยงยุทธยานะนะครับประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่คณะกรรมการนะครับอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ทุกๆท่านที่ปรึกษานะครับอนุกรรมการนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ จะลืมไม่ได้ก็คือท่านอาจารย์บรรจงบินกาซันนะครับที่มางานนี้เฉพาะมาวันเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความดีให้กับทุกท่านครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับผม